ประมาณพี่น้อง ม่านมันครับ ม่านมันยิงแขว ประมาณคืบกว่าเดียวนี่ บ่ได้ถอกได้พี่น้องเลย มันยิงแขวซื่อ ม่านใหญ่บ่นี่ครับ นี่ท่านนี่ก้อยของเลยนะครับ
นี่ต้นบ่งามคักเลยนี่
ต้นมันบ่สมบูรณ์เนาะ ต้นสมบูรณ์นี่ม่านใหญ่กว่านี้พี่ คือต้นสมบูรณ์นี่เห็นบ่นี่
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่น้อง อีกบ่ถึงอาทิตย์สิเห็น เดี๋ยวสินำเสนอ
เห็นเบิดเลยเนาะ นี่ครับ นี่ม่วนมัน ตัวมันถอกขึ้นมาแล้วนี่ ตัวบ่สมบูรณ์แฮงก็ประมาณคืบกว่าอยู่ นี่คืบกับ 3 นิ้วครับ ประมาณ สวัสดีครับ ผมสุวรรณ ภูผาเมย มื้อนี้สิพาพี่น้องไปฉีดฮอร์โมนไข่ ไป สิพาพี่น้องไปเบิ่งบาดนี้ไป
ฉีดฮอร์โมนไข่ น่ะ กำลังออกมาแล้ว
ไปเลย
นี่กำลังออกมาแล้ว น่ะ ออกมาแล้ว นั่น ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เออ เออ น่ะ เอาเขาไปเลย เขาไปเลย ย่าง ย่างเขาไปเลย เว้าแบบบ้านๆ เลย ฉีดให้มันทั่ว ให้มันทั่ว นี่งามบ่งามก็เบิ่งเอาพี่น้อง เขา เดี๋ยวออกฮวงสิได้เผยแพร่ แล้วก็บอกสูตรต่างๆ สูตรในการเฮ็ดเผยแพร่ บ่ได้ปิดบังเกษตรกรเฮาเลย เผยแพร่ให้ได้รับผลผลิตหลายๆ นะ ประชาชนคนไทยเฮาต้องอยู่ดีกินดีได้ นี่ข้าวอินทรีย์ 100% ใส่แต่น้ำหมัก ตัวนี้ฉีดฮอร์โมนไข่ นี่ ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามโลด ใครอยากฮู้ข้อมูลการเฮ็ดนาอินทรีย์ เพิ่นสิบอกขั้นตอนทุกอย่าง ขอให้ได้ผลผลิตก่อนนี่ พอผลผลิตบ่ออก แต่ท้องนี่ใหญ่แฮงแล้ว ม่านข้าวนี่นะ ภาษาอีสาน ใหญ่คัก เพิ่นก็สิเฉลี่ยเลยว่าไร่หนึ่งสิมีจักตัน ได้จักตันนะ
มา สวัสดีครับพี่น้อง ผมสุวรรณ ภูผาเมย เสียล่าพี่น้องเลยบาดนี่ เบิ่งคลิปนำเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปต่อๆ กันไป เดี๋ยวผลผลิตจั่งใดผมสินำเสนอต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ